สวัสดีครับ ดูมีสาระกลับมาพบกับพ่อพี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผม วันสบายๆครับ มาตอนแลงครับ มาท่งมาท่าครับ มีแนวมาเฮ็ดกินครับ มาตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งอยู่ท่งครับ กินความแซ่บของบักหุ่ง เอาบรรยากาศท่งๆ โอ้ครับ ได้สองอย่างเลยครับ โอ้ รสชาติตำบักหุ่ง บรรยากาศท่งท่าครับ ฟังเสียงเขียดครับ โอ้ครับ บรรยากาศดีครับ ฮวงข้าวกำลังออกครับ ข้างหลังครับ กำลังงามครับ เห็นครับ ยังเห็นครับ เห็นบ่ครับ ข้างหลังฮวงข้าวกำลังงามครับ โอ้ บรรยากาศท่งท่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตำบักหุ่งครับ มันสิแลง มันสิมืดครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดกินครับ ไปกันครับ สวัสดีครับ โอ้ย ลืมครับ ลืมถอดแว่นครับ โอ้ ถอดแว่นครับ สวัสดีครับ ดูมีสาระ กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผม วันสบายๆครับ ข้างหลังครับ โอ้ครับ ไฮ่นาครับ ข้าวกำลังออกฮวงครับ โอ้ ยังเห็นนะครับ ข้างหลังครับ ข้าวฮวงกำลังงามครับ กำลังเริ่มเหลืองครับ โอ้ เขาเจ้าคือสิหมานข้าวนะครับ จากต้นข้าวเนี่ยกำลังงามเลยครับ รวงข้าวครับ กำลังเหลืองเลยครับ เสียงเขียดกำลังมาเลยครับ แลงนี้ครับ โอ้ แม่บ้านอยากกินส้มตำครับ ต้องลองฝีมือครับ ว่าพ่อบ้านนี่สิตำส้มตำเป็นแนวใดครับ ตำเป็นป่นหรือว่าตำเป็นลาบครับ ส้มตำครับ มาลองมึงครับ ครับ พริกตำเรียบร้อยเลยครับเด้อ อย่ามันแตกใส่ตาครับ ก็เลยตำไปก่อนครับ เดี๋ยวตอนท้ายแตกใส่ตามันสิบ่คือครับ งานฉุกละหุกครับ งานท่งงานท่า น้ำมะขามจักหน่อยครับ ผงแซ่บผงนัวครับ ผงชูรส น้ำปลาครับ คนตำส้มตำอยู่ ใส่น้ำปลาหลายบ่คือเด้ครับ เค็มแก้ยากอยู่ครับ ถ้าจืดยังพอแก้ครับ เค็มแก้ยาก ยอกเลยครับเด้อ ก่อนดื่มควรเขย่านะครับ อันนี้แหละครับ ปลาแดกนี่ครับ โอ้ครับ ปลาแดกขวดเจ้านี่โหน่งขนาดครับ หอมครับ โอ้ครับเนี่ย ปิดฝาครับ เดี๋ยวแมงวันมาบินใส่ครับ เดี๋ยวจะได้โตเพิ่มครับ ส้มตำนี่ ว่าตำเป็นคันมะโม่ครับตำเป็นแต่น้อยครับ ตำให้ไผกินเนี่ยก็ เรียกสากเรียกซ้อนครับ บ่ได้พากย์นี่ครับบ่แม่นอินทรีครับ ถ้าแม่นอินทรีน่ะพากย์อยู่ครับ เสียงในฟิล์มครับ บ่แม่นตำให้กินอยู่ห้องนี่ครับแม่บ้านนี่เลียซ้อนเลียจานเลยครับ ตำเด้อตำแห้งนะครับส้มตำเด้อ เครื่องเทศมันสิละลายครับ มันสิเละ ซิมครับซิม นะครับเขาจะว่า ซิมไปปรุงไปครับแต่อย่าใส่หลายครับ คะน้าปลาแดก บ้านเฮาเอิ้นว่ามันจืดครับ บ่ได้ตำขายนะครับ ตำกินครับ ถ้าเจ้าตำขายก็เจ้าตากย่างละซ้อนเขาเจ้า โยๆๆให้เฮากินครับแต่ว่าเฮาตำกินเฮาอะ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตักใส่จานกินครับ เรียบร้อยแล้วครับตำบักหุ่งครับเผ็ดๆครับโอ้ ปากแดงครับซิม มาครับผักกาดครับ ผักซี่ครับผักเน่ากินกับตำบักหุ่งครับง่ายๆครับ กินประมาณว่ากินซิมครับบ่ได้กินอิ่มครับ กินอิ่มต้องกินกับข้าวครับ มาครับกินตำบักหุ่งครับโอ้ โอ้ยโอ้ยเกลียดกับห้องนี่ ไล่ปุ่มเขียดมากินกับส้มตำครับโอ้ โอ้ ตำบักหุ่งนะครับเด้อ ผักซี่กับ ตำบักหุ่งนี่เข้ากันขนาดครับ ผักซี่บ้านเฮาเนี่ย แซ่บถึงขนาดต้องเลียปากเองครับ โอ้ย เผ็ดครับ กินผักกาดยังเผ็ดแฮงครับ หัวล้านออกแล้วครับ เขาจะว่าเฒ่ามาแล้วอย่ากินเผ็ดหลายครับ ความจำมันเสียเรื่อยๆ ครับ กินพอหายอยากครับ กินเอาบรรยากาศกับกินเอารสชาติครับ วันนี้ได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งรสชาติครับ ตำบักหุ่งอยู่ท่งครับ ครับ แซ่บครับ โอ้ ครับ ปุ่มๆ เขาเลยครับ ขึ้นมะเขือครับ เผ็ดครับ โอ้ ขอบคุณนะครับ ที่นั่งเบิ่งผมกินส้มตำ ตำบักหุ่งให้เบิ่งครับ โอ้ เผ็ดจริงๆครับ ยอมรับว่าเผ็ดจริง ตำเองกินเองครับ นักเลงพอครับ เผ็ดเองครับ <laughs> ต้องให้ผู้ใดรับประกันครับ ขอบคุณที่รับคลิป ชมคลิปนะครับเด้อ ฝากกดติดตามดูดีมีสาระนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปด้วยการเผ็ดๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ